สวัสดีครับ ผมวรรณัทวันนี้คุณเอิงก็เข้ามาปรึกษาผม ด้วยเรื่องของขมับมีความตอบนะครับ หางคิ้วตก ใต้ตามีความหย่อน แล้วก็หน้าแก้มดูทรุดลงทำให้ดูโทรมดูเหนื่อย ดูล้าแล้วก็มีอายุมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงส่วนของ jawline ครับกรอบหน้าดูไม่ค่อยชัดนะครับหันหน้าด้านนู้นนิดนึงนะครับ เนี่ยครับนี่นะครับ ตรงนี้ครับตรงกรอบหน้าก็ไม่ชัดนะครับ วันนี้เราก็จะมาแก้ไขกันด้วยการเติมฟิลเลอร์นะครับ เป็น HA ฟิลเลอร์นะครับ ตั้งแต่ตรงบริเวณขมับเพื่อ ช่วยให้ขมับหายตอบ เติมเพื่อยกคิ้ว หรือว่าเติมด้วยเทคนิคพิเศษที่ช่วยยก แล้วก็ฟื้นฟู volume ของหน้าแก้มให้แก้มได้ดูยกขึ้น แล้วก็ทำให้กรอบหน้าชัดขึ้นนะครับ ก็อันนี้ได้เติมฟิลเลอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยได้เติมบริเวณขมับนะครับ เพื่อแก้ไขขมับที่มีการเสียไขมันชั้นลึกไปนะครับทำให้มันดูตอบนะครับ แล้วก็เติมยกหางคิ้วให้ด้วยนะครับ เป็นเทคนิคการยกหางคิ้ว รวมถึงเติมฟิลเลอร์บริเวณหน้าแก้มนะครับ เป็นไขมันชั้นลึกบริเวณหน้าแก้มเพื่อ support ให้ใต้ตายกแล้วก็ร่องใต้ตาหายไปนะครับ แล้วก็เติมฟิลเลอร์บริเวณร่องแก้มนะครับ ทั้งสองข้างคือได้รับการเติมแก้ไขแล้วนะครับ เติมฟิลเลอร์ร่องแก้มจะเห็นหันหน้าทางนี้นะครับ จะเห็นว่าร่องแก้มหายไปนะครับ เติมฟิลเลอร์ อีกจุดคือบริเวณกรอบหน้านะครับ เติมทั้งจุดกรอบหน้าแล้วก็เติมไล่บริเวณ jawline นะครับ ก็คือจะเห็นกรอบหน้าชัดขึ้นนะครับ คมขึ้นเหนียงดูลดลงนะครับ แล้วก็มีการเติมปาก แต่เติมปากไม่ได้เน้นรูปทรงนะครับ เน้นให้เพิ่ม volume เพียงเล็กน้อยนะครับ โดยใช้ฟิลเลอร์ตัวอ่อนนะครับ เนื้ออ่อน ครับผม